เมื่อ 3 ปีที่แล้วอ่ะ USDT Tether อ่ะ มีเงินอยู่ let's say 2,000 ล้าน USD ว่าไม่รู้มีเท่าไหร่นะ แล้วก็จริงๆแล้ว 2,000 ล้านเนี้ยมึงไม่มีสิทธิ์เอาให้ใครกู้ เพราะว่าเป็นเงินของคนอื่นเอาเงินมาวางเอาไว้ ใช่ปะโบไม่รู้นะว่ามันเท่าไหร่โบจำไม่ได้ แต่เคสมันประมาณนี้ แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า Bitfinex อะราคาแม่งร่วงเยอะๆเมืองตอนนั้นอะแล้วมันก็บอกว่าพอราคาร่วงเยอะแล้วอะมันเกิด loss ไอ้ loss เนี่ยประมาณ800 กว่าล้านดอลมั้ง ถ้าว่าจำไม่ผิด แล้วเขา trace back ก็เขาบอกว่า US ไอตัว Tether เนี่ยเอาตังค์สำรองอันเนี้ยเอาไปให้ Bitfinex ยืมก่อน เพื่อที่จะกู้ระบบทั้งหมดคืนกลับมา ไอ้เรื่อง short long นั่นแหละ leverage เอาไว้อะเสร็จหลายปีผ่านไปไอ official ที่อเมริกาเนี่ยโบก็จำชื่อไม่ได้ว่าคืออะไรนะคร่าวๆเขาขอเอกสารมันหลายรอบแล้วคือขอ loan document ระหว่างสองอันนี้ มันก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ทั้งที่เอกสารมันทำง่ายมากเพราะมันเป็น sister company กันจนกระทั่งรอบนี้คือรอบสุดท้ายคือ 15 มกราคม 2021 คืองวดสุดท้ายแล้วว่ายังไง Tether ก็ต้องส่ง loan documents ก้อนเนี้ยให้ เพราะหากไม่ส่งให้ คือเขาก็จะมองว่า เฮ้ยหนึ่งโบมองเป็นสามเคสนะหนึ่งส่งให้ก็แปลว่า Tether ยอมรับว่าตอนนั้นฉันเอาเงินจากกองทุนเอาเงินของคนอื่นน่ะ โดยที่ไม่ขออนุญาตอะไปให้นี่ยืมก่อนสองไม่ส่งให้ก็แปลว่า อ้าว ไม่ส่งให้ก็ผิดอยู่ดี ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าไม่อยากที่จะเปิดเผยความจริงสามบอกว่าขอเลื่อนไปอีก ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าแค่ชุด loan document ชุดนั้นน่ะ ใครทำขึ้นมาก็ได้ มันเป็นระหว่าง sister company กันและกันน่ะ มันทำง่ายมากเลยที่จะทำ ทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ยอมส่ง คือมันก็เลยทำให้ความน่าเชื่อถือของ USDT วันที่ 15 มกราเนี้ย มีความเป็นไปได้มากเลยที่จะเขย่าตลาด แต่ว่าถามว่า USDT จะหายไปไหมไม่มีทาง เพราะคนแบบเอาเงินเข้าไปเยอะมาก มันไม่มีทางหายอยู่แล้ว แต่ความน่าเชื่อถืออาจจะทำให้ตลาดวูบวูบลงได้โบคิดว่า
แล้วพี่มี USDT อยู่พี่ทำไงดีครับ
พอตลาดวูบพี่โบก็ USDT ไปซื้อ Bitcoin <laughs> วูบลงเท่าไหร่จะขึ้นเท่าไหร่ไม่พูดละ เดี๋ยวจะเหมือนกับคราวที่แล้วอีกคนตาม ประมาณนี้แหละโบว่ามันน่าเป็นห่วงนะ กลางเดือนนี้ 15 มกรา ดังนั้น พอร์ตยาวโบก็ยังอยู่เฉยๆ ไม่สนใจอะไร เพราะว่าถ้ามองระยะไกลยาวๆ ยังไง Bitcoin ก็ไปได้อยู่แล้ว แต่ถ้าระยะสั้นน่ะ โบมีพอร์ตที่เหลืออีกประมาณ 10% ที่โบขายไปแล้ว 90 ทุกชั้น ถ้ามันลงมาบนชั้นที่ประมาณ 30,000 อ่ะ โบตัดอัน 10% ขาย เพราะว่ามันมีสิทธิ์ลงไปได้ แถว 18,000 จากฐานล่าสุดอะ ฐานตรงนั้นที่มันยึกยือยึกยือแถวนั้นมันประมาณ 18,000 ค่อนข้างเป็นไปได้ ถ้าตลาดเขากลัวจริงๆ แล้วยิ่งช่วงนี้รู้สึกว่า เพื่อนทุกคนหลายคนเลย มาถามว่าซื้อ Bitcoin ยังไง มันเหมือนช่วงตอนปี 2018 ตอนต้นปีมากเลยอะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ as ถ้าจากมุมมองเทรดเดอร์จะต้องระมัดระวังค่ะ